ฮัลโหล
ฮัลโหลครับ อยู่ไหนครับ
เค เอฟ ซี ค่ะ
อยู่หน้า เค เอฟ ซี เหมือนกันเนี่ย ด้านหน้าเลย
อยู่ด้านในอ่ะ
เดี๋ยวเดินเข้าไปหาก็ได้
โอเค อ่ะโอเค ตังตัง
<laughs> ทำลืมๆไปหน่อยไม่ได้เหรอ <laughs> น่ารักเหมือนเดิมเลย
แน่นอนนั่นคือเรื่องจริง ร้อยบาท สรรพคุณก็คือ มันราคาสิบห้าบาทแต่ว่ามันก็ ชิ้นใหญ่อยู่นะพี่ก็อร่อย
แพ็กเกจจิ้งน่ารักนะ
ถ้าเกรดมันเดี๋ยวต้องทำใหม่เพราะว่าอันเนี้ยมันแพ็คเป็นถุงแพ็คต้องทำเป็นถุงจีน
ดูมีโลโก้โลโก้น่ารักแล้ว
ขอบคุณมากนะพี่
ครับผม เป็นไงบ้างสบายดี
สบายดีมีแฟนเหมือนเดิม
อืม น่ารักทะลุแมสมาเชียว อืม
ขอบคุณค่ะ
กลัวคนไม่เห็นหน้าใช่ไหม
แล้วไปไหนต่อนี่ไปนู่นเลยเหรอ
ไปเหรอมะขาม
ยายต้องชอบมากแน่ๆว่าอร่อยแล้วก็กินด้วยอ๋ออ๋ออ๋อ นุ่ม
<laughs> ใช่อะไรมาบ้างเนี่ยโอริโอสาม
สตรอเบอรี่ได้เลย
choc chip สอง แล้วก็อัลมอนด์หนึ่ง
แล้วก็ M หนึ่ง
แล้วก็ อีกอันหนึ่งอะไรแล้ววะ
M
เอ็ม แอนด์ เอ็ม เออ
มีเม็ดสีให้กรึบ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 ด้วย
กึบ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 เลยใช่ไหม มาใครเนี่ย
อ้าวแฟนแฟนรอขนมรอน้ำอยู่เนี่ย
อืม อิจฉาคนมีแฟน โอเค
มีสักทีนะ
แท็กข้อมือ
<laughs> อ่ะ
เออ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
ครับดูแลสุขภาพด้วยครับ